สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในช่อง Joy to Play อีกแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วพวกเราพาไปเปลี่ยนอาชีพมาแล้วนะคะ เราก็ได้เดินเควสไปอีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเริ่มจะตีบอสไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าจะไปฟาร์มเวลกันค่ะ แต่ว่าก็ติดปัญหาตรงที่ว่าพวกเราไม่มีเงินซื้อยากันแล้ว ใน EP นี้นะคะเราก็เลยจะถือโอกาสพาไปดูสถานที่หาเงินเร็วๆสำหรับมือใหม่กันค่ะ ที่ที่เราจะไปหาเงินกันนะคะ ก็คือบอสเต่าหรือว่าบอสมังกรหินซิลาเฟนเซลนะคะ ซึ่งบอสนี้นะคะเราก็จะได้ผ่านตอนทำ mission ในช่วงแรกๆของเกมเลยนะคะ แล้วก็เจ้าบอสเต่าตัวนี้นะคะ ก็จะ drop ขยะที่มีชื่อว่าหยาดน้ำแห่งดินค่ะ ซึ่งหยาดน้ำแห่งดินนี้นะคะ ก็จะเป็นวัตถุดิบสำหรับทำหินถอดหรือว่าคริสตัลเปล่า ซึ่งในตลาดนะคะเป็นที่ต้องการเยอะเลยค่ะ ก็เลยทำให้สิ่งนี้นะคะ มีราคาสูงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลอง drop ให้ดู 1 ชั่วโมงนะคะ ว่าจะได้หยาดน้ำแห่งดินกี่อันนะคะ ตอนนี้นะคะก็ครบ 1 ชั่วโมงเรียบร้อยแล้ว สรุปว่าอ่อมนะคะได้ขยะมา 1 กองกว่าๆนะคะ แล้วก็ drop ได้หยาดน้ำแห่งดินมา 13 อัน ส่วนแฟนของอ่อมนะคะได้หยาดน้ำแห่งดินมา 14 อันค่ะ เฉลี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเทียบกับขยะที่เราได้มาแล้วนะคะ โอกาส drop เจ้าหยาดดินนี้นะคะ ก็จะประมาณ 10% ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าจำนวนที่เราตีได้นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับ damage หรือว่าความเร็วในการเคลียร์บอสของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาคนเดียวเคลียร์บอสได้ช้านะคะ ก็อาจจะได้หยาดดินน้อยกว่านี้นะคะใน 1 ชั่วโมง หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมากับสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็อาจจะได้หยาดดินมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าตัวสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็จะสามารถช่วยเรา drop ของได้มากขึ้นด้วยค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยเนาะ อันนี้นะคะเราก็ทดลองตีให้ดูนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะพาเอาไปขายกันค่ะ การขายนะคะก็จะขายได้ 2 วิธีหลักๆนะคะ ก็คือ 1 นะคะ การขายผ่านชาโตในเกาะค่ะ ซึ่งชาโตนี้นะคะ เราก็จะได้มาจากการเติมเหรียญซื้อในราคา 350 เหรียญ ถ้าเกิดว่าเราเติมเหรียญซื้อครั้งแรกนะคะ ในราคา 35 บาท เราก็จะได้มา 500 เหรียญนะคะ หลังจากซื้อชาโตมาแล้วนะคะ เราก็ทำการติดตั้งชาโตบนเกาะให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการตั้งค่าค่ะ การตั้งค่านะคะก็สามารถทำตามในคลิปได้เลยนะคะ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะสามารถขายของได้แล้วค่ะ แต่ว่ามีทริคนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะขายของอะไรนะคะ แนะนำว่าให้เรานะคะไปดูราคาในตลาดก่อนนะคะว่าของที่เราจะขายนั้นนะคะ ในตลาดเขาขายกันราคาเท่าไหร่ โดยคลิกเข้าไปที่หาสินค้า แล้วก็พิมพ์ชื่อสินค้าที่เราจะขายลงไปนะคะ แล้วก็กดตรงคำว่าราคา 1 ครั้ง ระบบนะคะก็จะเรียงราคาจากต่ำสุดนะคะไปสูงสุดให้เรา ถ้าเกิดว่าเราอยากขายให้ได้เร็วๆนะคะ ก็ขายราคาต่ำสุดที่ตลาดเขาขายกันนะคะ แต่ว่ามีเรื่องนึงนะคะ อันนี้ก็คือขอร้องเลย แล้วก็ไม่แนะนำให้ทำนะคะ นั่นก็คือการขายต่ำเกินหรือว่าการขายตัดราคานะคะ เพราะว่าจะทำให้ราคาของในตลาดนะคะเสีย แล้วก็ราคานะคะมันก็จะตกลงเรื่อยๆนะคะ เป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผู้เล่นใหม่ที่เขามาดรอปของขายนะคะ เขาก็จะหาเงินได้ยากมากขึ้นค่ะ พอเรารู้ราคามาตรฐานแล้วนะคะ เราก็สามารถเริ่มขายได้แล้วค่ะ ก็เริ่มจากการเลือกสินค้าที่เราจะขายก่อนนะคะ แล้วก็กดปริมาณที่เราต้องการจะขาย แล้วก็สามารถเริ่มขายได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราขายได้แล้วนะคะ จำนวนเงินที่เราขายได้ก็จะมาแสดงบริเวณนี้ค่ะ อีกที่ที่เราจะขายได้นะคะ ก็คือการสนทนากลุ่มนะคะ โดยเข้าไปที่เมนู Community แล้วก็ไปที่การสนทนากลุ่มค่ะ แล้วก็กดไปที่ค้นหาทั้งหมดนะคะ ทีนี้นะคะเราก็ให้หาห้องที่มีชื่อประมาณว่าลงเลส100 ลงเลส120 หรือว่าลงเลส140 นะคะ หรือว่าจะเป็นชื่อห้องประมาณว่ารับยาต่างๆนะคะ ก็จะสามารถเข้าไปเสนอขายได้ บางทีนะคะก็จะมีคนเขารับอยู่ค่ะ อีกกรณีนะคะก็คือเราสามารถสร้างห้องขายเองได้ค่ะ โดยตั้งชื่อห้องประมาณว่าขายสิ่งนี้ราคาเท่านี้นะคะ หรือว่าจะไปประกาศขายที่มหานครโซเฟียเซิร์ฟ1ก็ได้ค่ะ แต่ว่าการประกาศขายแบบนี้นะคะ มันจะไม่เสียเงิน แต่ว่ามันก็มีข้อจำกัดอยู่นะคะ ว่าอาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึง แล้วก็อาจจะมีความยุ่งยากมากกว่าค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ เป็นของวันที่ 13 ธันวาคม 2563 นะคะ ในอนาคตนะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของราคาวิธีการขายหรือว่าจะเป็นสถานที่ขายของต่างๆนะคะ ก็ให้เรายึดตามปัจจุบันณเวลานั้นๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าในอนาคตนะคะมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการขายหรือว่าสถานที่ขายของอะไรใดๆนะคะ พวกเราก็จะคอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขายของทิ้งไว้สักพักนะคะ แล้วก็จะเข้ามาดูอีกทีนะคะ ว่าเราขายได้หรือเปล่า โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เวลาตีสองแล้วนะคะ เราก็ขายได้ทั้งหมดแล้วนะคะ ได้เงินมาทั้งหมด 13M เลย เงินทั้งหมดนี้นะคะ เดี๋ยว EP หน้า พวกเราจะพาไปหาของใช้ที่จำเป็นสำหรับมือใหม่ในช่วงแรกกันค่ะ ว่ามีอะไรที่จำเป็นบ้าง แล้วก็พาไปดูราคาตลาดกันนะคะ ว่าในงบ 10M เราจะได้อะไรมาบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่หลายๆคนแล้วนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย